ก็ดีนะไม่เรียกป้า
อ๋อ
ก็ยังเรียกพี่ ก็ยังไม่เขาไม่รู้จักเราเขายังเรียกเราพี่อ่ะดีใจค่ะมีคนรักน้องก็ดีใจค่ะ อย่าง let's say ว่าอย่างลูกชมไปโรงเรียนอย่างเงี้ยชมไปส่งลูกไปอะไรอย่างเงี้ยพวกเด็ก ๆ ที่เขาเป็นเพื่อนลูกชมอ่ะเขาก็ไม่ได้รู้ว่าชมเป็นใครเขาก็ไม่ได้รู้ว่า แม่สายฟ้าพายุเป็นดารานะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้รู้
ก่อนหน้านี้โซเชียลมีการพูดถึงประเด็นที่ว่าเด็กป .5 ไปถามกับคนที่ว่าไม่รู้จักแม่ชม
อ๋อจ้ะ ค่ะ
<laughs> ใครคือชมคนผู้หญิงคนเสื้อม่วงคนนี้คือใครนะอะไรอย่างเงี้ยแม่ได้เห็นข่าวแล้วไหมฮะ
อ่าฮะ เห็นแล้วค่ะเห็นแล้ว
เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีนะไม่เรียกป้า
อ๋อ
ก็ยังเรียกพี่
ยังไม่เคยเจอยังไม่เคยเจอโดนเรียกอย่างนั้นเนาะ
เออ
อะไรนะคะ
ยังไม่เคยเจอโดนเรียกอะไรอย่างนั้นเนาะ
ก็ยังไม่เขาไม่รู้จักเราเขายังเรียกเราพี่อ่ะ
เออผมหน้าตาเหมือนคุณครูเขาเลย
แต่ใน part ของแม่ชมรู้สึกไงว่าลูกเรา mass ทุกพื้นที่เขาบอกว่ารู้จักแอบิเกลแต่ไม่คิดว่าชมพู่จะคือแม่แอบิเกล
แต่ว่าเขารู้จักเจ๊เกลกัน
เออ
รู้สึกไงกับลูกเรา mass ทั่วประเทศแล้ว
ก็ตามนั้นเลยค่ะก็ดีใจค่ะมีคนรักน้องก็ดีใจค่ะ
พอแบบว่าคนบอกว่าไม่รู้จักชมพู่แบบแล้วก็มีคนมาถกอีกว่าชมพู่อารยาไงไม่รู้จักเขาจริงๆหรอแล้วก็เอาผลงานมาให้ดู
อะไรเงี้ย เลยาวงศ์เสวต
อะไรแบบนี้
นะค่ะ
ผมเพิ่งจบไปนะ
มันเป็นยังไงบ้างแม่กับยุคสมัยเองที่แบบมันเปลี่ยนไปจริงๆ
ก็ตามนั้นเลยอะค่ะก็ มันก็เปลี่ยนไปจริงๆเนาะก็เดี๋ยวนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรอะ สิ่งเร้าไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกอะไรอะดาราหรือว่าสื่อหรือว่าอะไรเงี้ยมันมี หลากหลายอะ ถูกไหมคะเมื่อก่อนก็ยุคของเราก็คือละครก็คือ357แค่นั้นถูกไหมคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ มันมีอะไรให้คนเลือกเสพตามความชอบตามกลุ่มตามอะไรของเขามากขึ้นมันก็เป็นไปตามยุคตามสมัย
คิดไหมครับว่ามันจะเร็วขนาดนี้เหมือนกันกับเรื่องของ generation ที่แบบเฮ้ยคนมันหมดยุคเราแล้วจริงๆหรือว่ายังไงคนไม่รู้จักเราแล้วกับเด็กป.5 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้ซีเรียส ค่ะไม่ได้ซีเรียส <laughs> ค่ะ
มันได้เข้าไปเช็คคอมเมนต์บ้างไหมแม่ว่าแบบว่ามันเป็นยังไงบ้างนะกับคนที่เขาพูดถึงเราในแง่นี้
เช็คคอมเมนต์ไหมเหรอคะคือชมก็เห็นชมเห็นที่เป็นแบบเหมือนพวกเพจพวกอะไรอย่างเงี้ยเอาไปลงอะค่ะ
อะฮะๆ
ก็ตามนั้นก็แค่นั้นแต่ว่า ไม่ได้ไปแบบว่าล่าแม่มดหรือว่าไม่ได้ไปแบบว่า คือไม่ ไม่ได้ใส่ใจขนาดนั้นใช
มองเป็นความเข้าใจ
่ ใช่เพราะว่าอย่างลูกอย่าง let's say ว่าอย่างลูกชมไปโรงเรียนอย่างเงี้ยชมไปส่งลูกไปอะไรอย่างเงี้ยพวกเด็กๆที่เขาเป็นเพื่อนลูกชมอ่ะเขาก็ไม่ได้รู้ว่าชมเป็นใคร เขาก็ไม่ได้รู้ว่า แม่สายฟ้าพายุเป็นดารานะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้รู้มันก็เป็นโลกของเด็กเขาไปแล้วอ่ะ ค่ะ ก็เหมือนบางทีเราก็ไม่รู้จัก ตัวละครในโลกของเขาเหมือนกันอะไรเงี้ย ค่ะ
มาเรื่อง art toy นิดนึง
จ้ะ
มีกระแสข่าวว่าเดี๋ยวจะมีเวอร์2แล้วสำหรับ art toy ของดีเจ
มีอีกแล้วเหรอ
บอกมีคนเขาบอกเขาออกปากว่าอยากจะทำ
ไม่บอกว่าวันนั้นที่ไปออกแฉบอกว่ายังไงคนที่ทำให้แต่ทำให้อีก
จิ๊บบอกจะทำให้อีกเหรอ ไม่รู้
อาจจะมีจริงอาจจะมีจริงๆใช่ไหมแฟนๆเขาเผื่อแบบเตรียมเงินรอไว้ซื้ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ เออก็เป็นเรื่องของอนาคตเอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้เออค่ะ
ตอนนี้นางสงกรานต์เขาเตรียมตัวไปถึงขั้นไหนแล้วคะแม่ชม
สงกรานต์
นางสงกรานต์เหรอคะก็ เดี๋ยวจะ fitting เนี่ยวันสองวันเนี่ยค่ะก็จะ fitting แล้วค่ะ
ต้องขี่อะไรไหมปีนี้
ส่งอะไรไหมครับ
เออชมยังไม่รู้เลยว่าต้องนั่งซะ
ช้า จริงจริงจริงๆเรากังวลไหมด้วยความที่ชุดมันต้องมี prop เยอะ
ก็จริงๆก็แอบกังวลก็คือเหมือนแจ้งไปทาง เหมือนจะเป็นอาจารย์อะเนาะที่เขาทำพวกชุดอะไรอย่างเงี้ยก็มีแจ้งไปเหมือนกันว่า ของน้องถ้าแบบ คือเทคนิคอะไรมันต้องไม่เหมือนผู้ใหญ่นะจะมานั่งผูกผ้าจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นไปไม่ได้มันก็ต้องค่อนข้างจะแบบสำเร็จมาแล้วก็พวกเนื้อผ้าอะไรเงี้ยคือถ้าคันน่ะเด็กเขาจะไม่ให้ความร่วมมือเขาไม่เด็กมันไม่ทนน่ะมันไม่เหมือนผู้ใหญ่ค่ะอืม
นี่น่าจะเป็นนางสงกรานต์ที่เด็กที่สุดเหมือนกันอายุน้อยที่สุดน้อยที่สุด
<laughs> ไหมใช่ไหมน่าจะใช่3 ขวบค่ะ
อ่า
ค่ะ
เจ๊เข้าใจไหมคะว่านางสงกรานต์คืออะไรเนี่ยบอกอธิบาย
ยังร้องลอยกระทงอยู่เลยเนี่ย <laughs> ข้องใจเหมือนกัน
แต่
ก็เลยแบบว่า
จะร้องลอยกระทงในวันสงกรานต์
ยังร้องลอยกระทงอยู่ก็เออยังแยกไม่ค่อยออก
เออ
เดี๋ยวต้องบีบดีๆ
อ่า
ค่ะ
โอเคนะโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ 13พบกัน
เขาลอยกระทงเหรอ